อาจจะมีโรงเรียนในอาเซียนมาร่วมแข่งได้ไหมฮะ
ครับผมเป็นไปได้นะครับที่เราต้องฝึกพูดแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
พูดได้เฉพาะภาษาลาวไหมกัมพูชานี้พูดยากกว่านะครับ สบายดีจำได้คำเดียวครับคือว่าสวัสดีเขา
ครับ
นะครับ ในอาเซียนนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับอาเซียนก็ ได้มีการก่อตั้งขึ้นมานะครับมีประเทศไม่มากในขณะนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็รวบรวมกันมาเป็นสิบประเทศนะครับก็มาร่วม นี่เป็นเพลงอาเซียนร่วมใจนะครับ นี่เป็นเพลงของชาติต่างๆในอาเซียนนะครับ โอ้ดูการแต่งกายของผู้แสดงนะครับก็จะใช้การแต่งกาย ของประเทศต่างๆสิบประเทศในกลุ่มอาเซียนตรงนี้นะครับ ซึ่งในปีพุทธ ซึ่งจากการประเมิน ด้านต่างๆนะครับในขณะนี้นะครับ ก็ประเทศเรานี่ยังตามหลังประเทศในกลุ่มอาเซียนอยู่หลายประเทศทีเดียว ก็ลองจับใจความของเพลงนะครับ แล้วก็ทบทวนดูว่ามีประเทศอะไรกันบ้างนะครับในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับ
รอบบ้านเราอยู่ด้วยกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา รอบบ้านเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เรา ของชาวอาเซียนร่วมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
รอบบ้านเราอยู่ด้วยกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา รอบบ้านเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ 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 ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรง รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เรา ของชาวอาเซียนรวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ รวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
รอบบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา รอบบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ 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 ข้าวปลาและอาหารต้องร้อนเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วพลังเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย รวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
รอบบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา รอบบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ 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 ข้าวปลาและอาหารต้องร้อนเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วพลังเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
Xin chào, we come from Socialist Republic of Vietnam. สวัสดี We come from Kingdom of Thailand. Ni hao, we come from Republic of Singapore. Kumusta, we come from Republic of Philippines. Mingalaba, we come from the Union of Myanmar. Sabaidi, we come from the Lao People's Democratic Republic of Lao P D R. Selamat datang, we come from Malaysia. Selamat siang, we come from Republic of Indonesia. Suasde, we come from Kingdom of Cambodia. Selamat datang, we come from Brunei Darussalam.
แล้วครับตรงสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปรวงข้าวสีเหลืองตรงนั้นนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของอาเซียนนะครับ แต่นี่ใช้อาจารย์จากภาษา